การฟังธรรมตามกาลเป็นกิจอันสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสั่งสอนไว้ ว่าเป็นมงคลชีวิตอันอุดมประการหนึ่ง พระธรรมเทศนา ย่อมช่วยชำระขัดเกลาจิตใจของสาธุชน ผู้ใฝ่ในการฟังธรรมให้ผ่องแผ้วเบิกบาน ขจัดความโง่เขลามืดบอด ให้ทุเลาเบาบางลง เป็นหนทางเพิ่มพูนสติปัญญา เพื่อสามารถบรรลุถึงความหลุดพ้น จากห้วงทุกข์ได้ในเบื้องปลาย อานิสงส์ของการฟังธรรมนั้นมีห้าประการคือ หนึ่ง ย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ได้เรียนรู้สิ่งที่ยังไม่เคยเรียนรู้ สอง สิ่งที่เคยได้ฟัง ก็ทำให้แจ่มแจ้งเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น สาม แก้ข้อสงสัยได้ บรรเทาความสงสัยเสียได้ สี่ ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ และ ห้า จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส พระคติธรรม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประทานเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง